หวัดดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็จะมีคำศัพท์ญี่ปุ่นง่ายๆมาฝากกันอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เราก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอันร้านสะดวกซื้อนะคะกับห้างสรรพสินค้านะคะหม้องใดสิมีชั่วโมงการทำงานหลายกว่ากันนะคะสรุปก็คือจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะจะมีการชั่วโมงชั่วโมงการทำงานที่สั้นกว่าร้านสะดวกซื้อนั่นเองเพราะว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะนะคะเดี๋ยวเรามาเว้าเป็นภาษาญี่ปุ่นกันนะคะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่านะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับร้านสะดวกซื้อแล้วนะคะ ชั่วโมงการทำงานของห้างสรรพสินค้าจะสั้นกว่าจั่งซี้แหมนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเจ้าก็สิบอกว่านะคะコンビニに比べてスーパーの働く時間が短いですนะคะคำว่าอัน コンビニนี่ก็จะแปลว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ にくに比べてนี่ก็จะบอกก็จะแปลว่า เมื่อเปรียบเทียบกับแม่นบ่ล่ะแล้วก็อันนี่อ่า スーパーน่ะก็จะแปลว่าร้านสะดวกบ่แม่น スーパーนี่ก็จะแปลว่าห้างสรรพสินค้าแม่นบ่จ้ะ 短いนี่ก็ค่ะก็จะแปลว่าสั้นแม่นบ่จ้ะเนาะอันนี้คำศัพท์เราก็จะมีประมาณนี้นะคะนะคะเดี๋ยวเรามาเว้าเป็นภาษาญี่ปุ่นใหม่เนาะコンビニに比べてスーパーの働く時間が短いですนะคะนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับร้านสะดวกซื้อแล้วนะคะ ชั่วโมงการทำงานของซูเปอร์มาร์เก็ตจะสั้นกว่าว่าซั่นนะคะโอเคคำศัพท์เราก็จะมีแบบนี้เนาะเป็นแบบเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อเนาะโอเคหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้ก็จะมีประมาณนี้อะจ้าสวัสดีจ้า